ข้อหารือและกระทู้สดของ สส ดร.นิยม เวชกามา ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร นายชวน หลีกภัย ในวันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถามนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีศึกษา หนึ่ง ประเทศไทยมีชาวพุทธ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมจึงยกเลิกหรือยุบวิชาศีลธรรมในหลักสูตรขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา สอง ทำไมจึงบรรจุบังคับให้เด็กไทยพุทธ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องศึกษาวิชาอิสลามศึกษา โดยบังคับบรรจุไว้ในหลักสูตร สพฐ ระดับประถมและมัธยม รัฐบาลนี้มีเจตนาอะไร จึงได้ขุดรากถอนโคนรากฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสังคมไทย สาม รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการต้องการขุดรากถอนโคนพระพุทธศาสนาให้หมดไปจากประเทศไทยใช่หรือไม่ จึงได้ทำลายอนาคตของชาติไทย ด้วยการบรรจุบังคับให้นักเรียนพุทธทุกโรงเรียนทุกระดับต้องเรียนวิชาอิสลามศึกษา ดร.นิยม เวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสกลนคร แค่เศษเงิน สามแสนล้านบาทสามารถทำลายศาสนาพุทธและประเทศชาติที่ตัวเองเกิดได้หรือ สามารถขายชาติได้ถึงเพียงนี้หรือ ต่างประเทศนานาชาติเขาบอกว่าประเทศไทยรับพวกมุสลิมเพื่อมาแพร่ขยายในไทย ทุกประเทศตอนนี้เขาขยะแขยงประเทศไทยมาก เงินสามารถทำลายประเทศไทยและพุทธศาสนาได้ถึงเพียงนี้หรือ นานาประเทศเขาไม่ต้อนรับศาสนาอิสลาม แต่ประเทศไทยให้เข้ามาอยู่เพราะเศษเงินนิดหน่อยเอง